กินเหยื่ออะไรครับเนี่ย
ทางเต้นครับ
เอ๊ะโคตรใหญ่ ขอหัว เหนื่อย เหี้ยท่ามึงได้เว้ยท่ามึงได้เว้ย ท่านี้ได้จากไหนมา
ตอนนอนกับเมียครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่บึงสำราญงานอะไรมอเว
ของ KTN Accurate
เดี๋ยวรถไปก่อน
งานตกปลาบึกอะครับ
งานตก
รอกอุปกรณ์ของ Accurate
เนาะ
ก็ร่วมสนุกกันครับ เสียแค่ค่าตกเฉยๆแล้วก็มาลงทะเบียนกัน
แค่ใช้รอกใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ยปวดหลังแล้วงานนี้ ไปเดี๋ยวลุย
ลุ้นเผื่อได้รอก
แต่ได้รอกไม่หวังเลย <laughs> มาร่วมหนุกเฉยๆลุยครับผม
โอ้
ยื
มเข้ามา
ขอต้องขอบคุณ
ขอบคุณจานเอ
ขอบคุณจานเอด้วย นี่มาจานน็อตเป็นกรรมการครับ โยกันโยเร็วโย โย โยสวัสดีครับยัง
มีพายไปด้วยดีกว่าเนี่ย
โอ้ยไปมาโอ้โหเละ
ตกน้ำมันพอดีโอ้โห
ใครจะจับอ่ะ ผมขอสักห้องนึง ได้ป่ะ
สีอ่ะสีอ่ะ
หรอถ้าสีมันกินไม่ได้นะพี่
เชื่อกูดิ
ผมเชื่อ
อ้อนกรรมการ
ใช่ครับอ้อนกรรมการ
ช่องนึง ครับเราเดินเข้างานไปเดี๋ยววันนี้หนูจะเยอะปลาบึกให้ลุงดูใช่ไหม เอาไปเดี๋ยวไปเยอะปลาบึกกันครับวันนี้ สุด พร้อมลุย
คุณชอบหลุดมัน ใหญ่อะ
มีไหมเนี่ย
มีไว้ต้นสลด
เต็มเลยนะน่ะชีพเนี่ย
อ๋อท่าปั้นเก็บฟุตตอนปั้น
ครับผมเพราะว่ามันไม่มีนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเพราะว่าตกน้อยตกมาก
มาซ้อมตีหน่อย น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้นี้ ถ้าเม็ดนี้จมอีกไม่ไหวแล้วนะ ช้อนขึ้นไปเม็ด เอาละครับ
100
พอแล้วพอแล้วเนี่ยแหละชิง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 
600อะไร 650
โอ้โหหกเลยเหรอ เอาไซส์200ใช่ไหมเนี่ย200คิดว่าจะถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ
ได้แค่เนี้ยจริง
ได้แค่นี้มันคุมไม่อยู่มันคุมไม่อยู่จริง เห็นแล้วมันคุมแบบสายแม่งแทบไม่อยู่เลยอะ
ใหญ่มากครับไปแล้ว
ไปแล้วไปเลย สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่ที่บึงสำราญนะวันนี้ผมเปลี่ยน feel จากทะเลมาเป็น
โอเคนะครับเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับ
นี่ครับ น้ำจืด อยู่งาน Accurate นะครับ ผมอะ Accurate
ครัวบึงสำราญวันนี้เปิดนะครับ
เว้นวรรคยืม วันนี้ผมมาลองวันนี้มาลอง
เปิด 10 โมงนะครับครัวเปิด 10 โมง
โอ้โห
หนูตื่นตั้งตี 5
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
กูเองวะ
มันกอไม่แน่นต้องกอแน่นๆ
ดูด้วยได้ไหม
มา1 2 3เอ๊ะโคตรใหญ่ ล้างสายพอดี
ติดเลยเหรอ
กดไม่ลงกดไม่ลง
โดดลงน้ำเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วครับมือเย่อผม
อะไรครับนะ
มือเย่อผมมาแล้ว
จะโดดลงน้ำ
มา <laughs> มือเย่อผมมาแล้ว
ไม่พี่เล่นเร็วผมไม่รู้พี่เล่นก็เดี๋ยวผมรอดู
<laughs> กูลองตีดูงานไล่หน่วงไอสัตว์ แปะเว้นแรกไม่ได้ทู่เว้นสองโป๊ะเอ้ยพอกำลังดีกำลังตั้งหน่วงใหม่ ไอสัตว์ทุ่นแม่งลงบุ๊บไปเลย
ยืนให้ด้วย
เออโชว์พลังให้พี่ดูหน่อยน้อง
เฮ้ยใจเย็นพี่ปั่นไม่ออกเลยเนี่ยปั่นไม่เป็นแล้ว
โชว์พลังเลยพี่น้อง
ปั่นไม่เป็นเลยดูดิ
นี่อย่างนี้เลยก็ได้ มือ
พี่ปั่นซ้ายไม่ถนัดอ่ะ
พี่ก็ไม่ถนัด
เฮ้ย
เอ้ย
มึงต้องถนัดแล้ววันเนี้ย
ดูดิ
เดี๋ยวกูตี
ไอ้คนปั่นอ่ะปั่นยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูน่าละครับก็ประมาณนี้
พี่ผมปั่นขวา
เอ้ยไม่ได้ดิ
เอ้ยผมปั่นซ้ายไม่ได้พี่ดูดิ
นั่นแหละโอ้โหอย่าดิมึงเป็นโปรแล้วนะเด็กๆเขาเรียกมึงโปรแล้วนะ มึงมาเจอลอกแค่หมุนซ้ายมึงหมุนไม่ได้นี่เสียเลยนะเว้ย ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรียกพ่อมาแจกใบเหลืองเลยว่าบอกเลยเดี๋ยวเรียกพ่อหนูมาแจกใบเหลืองนะพ่อหนูเป็นกรรมการนะบอกเลย
โอ้ยเหี้ยใหญ่เว้ย
ใหญ่ดิ ใหญ่นะเว้ยน่ะ
มันปั่นซ้ายเนี่ย ซ้ายโล่งอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เขาเราตีอยู่เนาะ
พี่มีที่ไหนชุดตกปลาบึก
เออพี่มีไหนพี่มีชุดเล็กชุดใหญ่ไม่มี
เอาซ้ายตัวนะครับ
หลายตัวครับ
ไอ้ดูดิ
เฮ้ยพาปลาเดินไปเที่ยว
ระวังตกเรือนะ เครื่องติด
เครื่องติด
คลื่นแรงด้วย
เออ
อันนี้น่าจะไอช่อน
ไอช่อนนะ
เลกินครับ
เหยื่ออะไรนะ
DKP ครับผม
โอ้โห
ลำ DKP ลำ DKP ครับ
ลำดีพี่โอ้
นอกจากมีจิกแล้วเราก็มีอันนี้ด้วยครับมีลำด้วย ไปนะครับ
สายตัวครับสายตัว
ลองจับจองที่กัน
เฮ้ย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 โอ้ช่อนดึงตกเรือไม่เอานะ
ตกทะเลมาตลอดชีวิต
แต่เจอปลาบึกหน่อยไม่ต้องเอาขึ้นหรอกปลดเลย ปลดเลย อ๋อ
โอ
โอ้ยใหญ่ไหมใหญ่ไหมลูก
้ ใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้ บอกพ่อเลยให้ใบเหลืองเยอะปลาแรงเกินไป โอ้โห ของเขาดีจริงยังไงล่ะ
ของยืมครับของพี่เอนะครับ
ของนายเอของกรรมการเนี่ยเอามาเยอะของกรรมการเอามาตก
ของกรรมการนะครับ
โอ้ย โอ้ยเข้า โอ้
เบื่อมันตอนนี้แหละ
ยโอ้ยไม่ฟิตทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน
ดูดมาครับ
เยาวชนดูเยอะโอ้ยโอ้ย โอ้โหได้ไหมเนี่ย
ผมกินโอวัลตินนะครับ
ผมกินโอวัลตินนะเยาวชน
ใช่ครับ อันนี้ผมจิกเอานะครับใช้เหยื่อจิกนะครับ
DKP ใช่ไหม
DKP ครับ
เดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้ให้
60 กรัมครับ
เออ แหม
เป็นโมเดลทางเตนนะครับ
โมเดล <laughs> โปรโมทไปเดี๋ยวกูขึ้นโลโก้ไว้ให้เลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปลาบึกเลยฮะ
แต่คนตกขายใช่ไหมเป็นเซลล์ใช่ไหมเดี๋ยวกูขึ้น
ใช่ครับ
Facebook ไว้ให้เผื่อใครอยากติดต่อไปขาย
เอาแน็กเอาเฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆฟังมึงช้อนผิดฝั่ง
ถึงไหนเฮ้ย ฝั่งนู้นดิเฮ้ย
<laughs> เพื่อนมึงแกล้งแล้วหาช้อนหันหัวดิเนี่ยหันหัว ดักหัว
แน็ก ไม่ยอม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวรอฝั่งนี้แล้วกัน แน็กแกล้ง
เติมมาเยอะเปล่า
เฮ้ย มันแล้วเนี่ยมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่ยังแห้งๆอยู่เลย
แล้วพี่เขียนเล่นแล้วนะ
โอ้ ใหญ่ยังใหญ่อ่ะ
มึงพาคนช้อนมาถูกคนด้วยช้อนหัวช้อนหัว ช้อนหัวหัวอยู่ทางไหนหัวอยู่ทางไหน หัวอยู่ทางไหนมึงไปดักหัว
แล้วมึงใช้ถูกคนไหมเนี่ย
เฮ้ยเทรนมาดีใช่ไหมเนี่ย ดูเลย
เข้า
ป่วนเขาไปหมด
ใต้ท้องเรือ
แล้ว
ป่วนเขาไปหมด
เลย
มาอีกแล้ว
อ้าวมาอย่างงี้ก็เอาเร็วช้อนหัวช้อนหัว
เอาไหมเอา ทางไหนอะทางไหนอะเอา
หัวหัวเอาทางไหนก็เอา
มาพี่เองมา
เออ
ยังไม่ทันเริ่มเลยอะไรเนี่ยเธอ
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
คนช้อนเมา
คนช้อนมา แหมคนช้อนระดับประเทศ import มาสุดยอดคนช้อน
กลับไปยำดีแล้วมึงอ่ะ
โอ้โหเป็นไงเหยื่อทางกระเตนสุดยอด
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวเล็กอ๋อ
เหยื่อทางกระเตน
เดี๋ยวปลดเลย
มีตัวนึงอยู่ไหนนะดูหางมันดิ
เออว่ะโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ปลาอะไรวะเนี่ยอยู่เงี้ย
ปลาอะไรอ่ะ
นี่มือปั้นระดับประเทศ ตอนเด็กๆนี่ปั้นลูกโจ๊ะตีกันหมด
ปั้นกระเจี๊ยบ
ตี ท่าตีที่ถูกต้อง ใช่ท่าตีที่ถูกต้องก็ตีกันไม่ค่อยไกลเลย ตบผม แดกแน่ไม่เหลือ เฮ้ยแต่ตรงนี้ลมดันหลังก็ดีเลย แดกแน่เม็ดนี้ไม่น่าพลาด
ครับเก็บก่อนนะครับ
เฮ้ยเขาให้เก็บเบ็ด
ตกพร้อมกัน
ก็เก็บเบ็ดเนี่ยครับกำลังเก็บเบ็ดอยู่ครับ
เร็วๆดิกรรมการเขาให้เก็บเบ็ด
แป๊บนึงนะเรือมันลอยโดนหินน่ะ
เร็วดิ เร็ว
ดึงไม่ออกแล้วเนี่ยมันติดหินน่ะ
โอ้โห
ปลาโคกองครับเต่าลูกหมูครับ
เร็วดิ กรรมการเขาให้เก็บเบ็ดแล้วเนี่ยโอ้โห งัดกองปะการังมาเลย
ปะการังครับ
ใบเหลืองครับ
ใบเหลืองกรรมการแกล้งนะครับ
โอ้โห
ต้องมีรางวัลพิเศษนะครับ
เร็วๆโปกี้เขาประกาศเรียกเร่งแล้วเนี่ย เยอะปลาหน่อมแนมว่ะโอ้โห นี่มันต้องอย่างนี้โอ้โห พลัง DKL เลยใช่ไหม
DKP สิครับ
DKP
ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สีใหม่แคทกัน
อ๋อสีใหม่แคทกัน
ผมไปลองมาแล้วไอ้ละแดกกระพือ
นักกีฬาปั้น
อินซีกินไม่อยู่
เตรียมตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวเหลือ
นี่โปกิ๊กมาแล้วโปกิ๊กมาแล้ว
เราจะเริ่ม ทำการแข่งขัน
สวัสดีครับ
เป็นงานพบปะ meeting นะครับของชาว Accurate
กรรมการ
อันนี้2แต้มนะครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โดนใบเหลืองนะตกก่อนเวลา
เก็บเบ็ดนะคะ
โดนอีกแล้ว
อันนี้วันนี้กูเรียกมึงทั้งวันแหละ
สมอยู่ไกลด้วย
3 2 1เริ่มเลยครับขอบคุณครับเชิญตกปลาได้เลยครับ
ดู
ครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับปลาไปขวาบอกขวาไปซ้ายบอกซ้ายนะครับ
ขอหัว คอน
ก็มีเดินทางเข้ามาแล้วอยู่นะครับเป็นสมาชิกนะครับ
อ่ะยังไม่ช่วยกูอีก
ยัง
เอ้ยเดี๋ยวหัวน็อต
ยัง
ครับก็
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้เลย
ทำไมอ่อนเงี้ยโอ้
พอลูกพี่ได้แล้วสบายใจ พี่ได้หัวหน้าใหม่มา
ปลาวืดอ่ะ
มันยังไม่บ่ายโมงนะครับ นี่
ใบเหลืองใบเหลือง
ใบเหลืองแล้วครับ
โอ้โห
คิดว่าตกปลานิลนะพี่
เอาหัวครอบหัวให้ได้ นี่คนนี้นี่เป็น
จริงครับครับ
เรียกกรรมการเร็ว เรียกกรรมการเร็ว
ครับ
เหนื่อย
นอกเวลาก็เอา
ลองทดสอบ ว่าอะไรนะตีได้แค่ไหน เกียร์แม่งเสกแดกซะนี่ เหนื่อยกูเลย โอนเว้ย
มาแล้ว
โอนเว้ย
อัน
เฮ้ยอันเว้ย อัน
ยังไม่บ่ายโมงเลยครับ
อัน
พี่เอาเร็วพี่เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วพี่เร็ว
มึงดูเบรกกูถึงนี่แล้วนะ
เราอีกหวานไว้พี่
เบรกกูถึงนี่นะ
โดนหมึกใหญ่ไหมเนี่ยไปโลครับ
เบรกกูสุดแล้วนะดันได้อีกใช่ไหมดันได้อีก
ยัง
บึกน้อยของผมครับ
ตัดก่อนนะครับน่าจะอีกนาน
แหม
แต่เบสทำไมไม่ได้วะ
ดีครับ แบบมากับน้อง อันดีเคพี
ขวาครับ
โทษทีนะจ๊ะ ปลามันเลี้ยวมา
โดนไม่โดน
โอ้โทษทีนะจ๊ะ ตอนนี้ปลาพามาปลายฟ้าครับ
พี่คันนี้ออกแล้ว ขึ้นนะ
ฮะเยอะไปก่อนเยอะไปก่อน เดี๋ยวน้าเข้ามา ครับ โทษทีครับ
หมอ
มาทีนี้ล่ะ นี้ล่ะ ปล่อยฟองเม็ดแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้เลย สารนวดตั้งนอกตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยท่ามึงได้เว้ยท่ามึงได้เว้ย ท่านี้ได้จากไหนมา
ตอนนอนกับเมียครับ
โอ้ยเฮ้ยใหญ่นะเนี่ยเบส พอไซส์30ได้ โอ้โหไปจริง อ่ะนี่เดี๋ยวท่าดาวนี้ โอ้โห
ซ้อมไหมครับเผื่อโดนทูน่า
ทูน่าเร็วกว่านี้เว้ย ไม่ได้น้องนี่ผมแย่นะ ผมแย่
มึงไซส์ไหนเนี่ย
50 โล
ไซส์10ไม่เอานะ
50 โลเมื่อคืนนี่อัดปิวๆเลยดีกว่าทำไมเจอตัวนี้เข้าไปงู
คนปิวดิพี่
คนปิวเลย
โดนปลาอัด
โดนปลาอัด โอ้โห20 ฝ่าแน่นอน หัวขึ้นแล้วครอบบ๊อบ มา เอาโทรศัพท์มาวะ เอาเฮียไม่เข้า มา เดี๋ยวระวังต่อเตอร์ เฮียใหญ่อะเนี่ย30 ฝ่า
ไม่สี่
ถึงหรอกไม่ถึง4แล้ว30 ฝ่า 20 30อยาก แจ๋ว ไกลๆก็เด็ก ใกล้เลยใช่ป่ะ ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้จะใหญ่
เฮ้ยน้ำแดงมาดิน้ำแดง
นี่ผมใส่หัวจะเยอะเลย
เฮ้ยลงใกล้ๆโบ๊ะเลย
ฟุ้งเลยพอฟุ้งโบ๊ะเลย
ประมาณสัก7 นาที
7 นาที
กรรมการแจ้งด้วยนะครับ
7 นาที โอ้โห
ขาดเร็วอ่ะ
เร็วกว่า
ระเบิดไปเลย
โดเรมอนนะ โดเรมอนลอกไม่ใช่คัน เมาเลย รอทะเลเลยนะพี่นะ
โอ้มาแล้วผม
มาแล้ว
มาแล้วกินเหยื่ออะไรครับเนี่ย
ทางเตนครับ
ทางกระเตนเมาอ่ะ
ขนมปังทางเตนครับ
ขนมปังทางกระเตนเนาะ
พี่อ่านวิ่งมาขวาตามไปปลาขวาเลยตามไปปลาขวาเลย
ยังไงยังไงกรรมการยังไง
ผมจะหาได้ของมัน ไปค่อยๆเล่นใจเย็น
เอาปลาใหญ่ไปเลยเหรียญทอง
ๆน่าจะไม่ใช่เหรียญทองอะไร
ดู แน่นอนแน่นอน
เย็น งัดหัวขึ้น งัดหัวออกใจเย็นหัวทิ่มลงมือนี่แหละ เดียวให้ลอย ให้ลอยมันกดมึงอยู่อย่างนั้นนะ
ขยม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 ยมยม
โยกมันน้อย
ยมต้องให้สอนโห
ไม่งั้นมันก็กดมึงตายอยู่อย่างนั้นน่ะ
ต้องให้สอนโยมโยมไม่ขึ้นมา เมื่อเช้าจิ๊กไปเยอะเมื่อเช้ากระโดดเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเล็กนิดเดียววะ เยอะ
บอกแล้วอย่าจิ๊กเยอะ
แล้วครอบหัวครอบหัว
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเร็ว57ครับ57
ครับวิ่งไปด้วยนะคูปองอ่ะ
ก็อย่างนั้นคุยละเตะ ตัวนี้เล็กกว่าตัวนั้นเยอะเลยฮะ
ไม่ดึงเลย
ไม่ดึงแบบเมื่อกี้นี้เลยฮะเมื่อกี้นี้ไปอย่างเดียวเลย โอ้โห
ตกกินตอนนอกเวลาเนี่ย
พี่เกียจเยอะ นอนดีกว่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นี้ปิดเบรกเยอะกว่านี้อีกนี่ ใช่ไหม ไม่ยังออกเลยใช่ไหม
จันอยู่นี่
ไม่ยังออกเลยอ่ะออกไปนู่นเลยอ่ะ
มันไม่หักหรอกเขาอยู่
ใช่
เราไม่ได้ล้างมัน
อุ้ย
เปล่าวะ
อัดไปก่อน เฮ้ยเจ้าของคันเข้ามาไง เขาเจ้าของคันเข้ามาปลากินโชว์เลย
ใครพี่เออ
เอา
กลัวโดนเขาอ่ะ
โดนใครป่ะ
มันมาคันหนึ่ง
ขานี่ขานี่
เดี๋ยวดูสาย
ขานี่
สายเขาอ่ะ
สายตัวนะจ๊ะ
ตัวนี้ขอเป็นคนประกาศเองนะครับขอเลยเดินไปก่อนเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวบอกเวลาให้
เลยตัวแรกเลยนะ
เฮ้ยอย่านะเว้ยไซส์ร้อยไซส์ร้อยอ่าน
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ซ้ายมาเหรอ
เอาสวิงข้อหัวหน่อยจ้า พี่เขาไม่มีคนช่วย
แล้วนะครับหัวบ่อนะครับ หัวบ่อนะ นานๆพายฟ้าจะปล่อยมาสักตัวสองตัว
โยโอ้โห
แล้วนะ เริ่มแล้วนะครับหัวบ่อ หรือเป็นอะไร เป็นลอกนะเดี๋ยวจับเบอร์ก่อนนะเอาเป็นลอกอยู่นะครับ น้องนัท
จบแล้วครับ กดไป2ได้ตั๋ว4ใบ
อืม
แต่ไม่มีดวง ตามนั้นครับพี่ต้อมเป็นไงพี่
กลับบ้านอย่าพูดเยอะไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโย มา กลับบ้านครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเดี๋ยวไปลงเรือกัน